Kpop Culture ต้อง TakeKpop สื่อชื่อดังระดับโลกอย่าง ELLE ซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นผู้นำด้านแฟชั่น ได้มีการนำบทความที่เกี่ยวข้องกับลิซ่าโดยตรง อัปโหลดลงมาบนเว็บไซต์ ต้องบอกเลยว่าบทสัมภาษณ์ของ ELLE นั้นยอดเยี่ยมจริงๆ และแน่นอนสิ่งที่เราจะไม่พูดถึงเป็นไปไม่ได้เลย นั่นคือลุคของลิซ่านั่นเอง ถ้าจะเรียกว่าลิซ่าคือสาวน้อยร้อยลุคคงไม่เกินจริง อยากให้ทุกคนได้เข้ามาดูรูปของลิซ่าบนเว็บไซต์ของ ELLE จริงๆ ต้องบอกเลยว่ามีหลายลุคมากๆ และแต่ละลุคนั้นลิซ่าสามารถปรับเปลี่ยนบุคลิกของตัวเอง ให้เข้ากับเสื้อผ้าคอลเลคชันใหม่ๆ ได้เป็นอย่างเยี่ยมยอดเลย ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่สุดยอดจริงๆ และแน่นอนทางด้าน ELLE ก็มีการนำบทความที่ exclusive สุดๆ ในการสัมภาษณ์ลิซ่าเอามาลงไว้ในเว็บไซต์ด้วย ซึ่งต้องบอกเลยว่าบทสัมภาษณ์นั้นมีเยอะแยะมากมาย และมีการเล่าเรื่องต่างๆ เอาไว้ในบทสัมภาษณ์เยอะแยะ เริ่มตั้งแต่ความเป็น Blackpink จนถึงเรื่องเพลงและเรื่องซีรีส์ White Lotus ที่น้องเข้าร่วมแสดง บอกเลยว่าอัดแน่นไว้ในบทความชิ้นนี้ เดี๋ยวทางด้าน TakeKpop จะนำเอาลิงก์มาแปะเอาไว้ทุกคนได้เข้าไปรับชมกันด้วย และแน่นอนสำหรับแฟนๆ Blackpink ในส่วนของบทสัมภาษณ์นั้น ก็ต้องบอกเลยว่าไม่ต้องกังวลใจไปเพราะลิซ่าก็คอนเฟิร์มแล้วว่า ในส่วนของ Blackpink นั้นเป็นเหมือนกับชีวิตของเธอเลย เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วง Blackpink จะเดินหน้าทำวงต่อไป และมีผลงานใหม่ๆออกมาแน่นอน รวมไปถึงการทัวร์คอนเสิร์ตด้วย ซึ่งทางด้าน TakeKpop ก็รู้สึกชื่นใจพอได้ยินแบบนี้ แน่นอนว่าเราก็ชอบผลงานของ Blackpink และชอบผลงานของลิซ่าอยากให้มีผลงานออกมาเยอะๆ ทั้งในด้านของงานเพลงและงานแฟชั่น ซึ่งในด้านของงานแฟชั่นนั้นไม่ต้องเป็นห่วงเลย จะเรียกว่าลิซ่านั้นเป็นผู้นำแฟชั่นโลกไปแล้วก็ได้ในเวลานี้ เนื่องจากผลงานของลิซ่านั้นเป็นที่ประจักษ์ดีว่ามันยอดเยี่ยมมากแค่ไหน ดูอย่างรูปเซตนี้สิ ที่ทางด้าน ELLE นำมาลง บอกเลยว่าลิซ่านั้นทั้งสวยทั้งเท่ สามารถปรับลุคให้เข้ากับเสื้อผ้าได้แทบจะทุกประเภทเลยจริงๆ นี่คือความสามารถเฉพาะตัวที่มีแค่ในลิซ่าเท่านั้น เพราะฉะนั้นในส่วนของงานแฟชั่นไม่มีความจำเป็นต้องกังวลอะไรเลย เพราะลิซ่านั้นคือผู้เชี่ยวชาญจริงๆ และในเรื่องของเพลงก็ไม่ต้องกังวลเช่นกัน ซิงเกิลใหม่ของลิซ่าใกล้จะปล่อยกันทีแล้ว ซึ่งแน่นอนว่าคุณภาพคับแก้วเหมือนเดิมแน่นอนทางด้าน TakeKpop การันตีเลย เพราะจากที่ได้ฟังทีเซอร์สั้นๆนั้น ต้องบอกเลยว่าเพียงแค่ไม่กี่วินาทีมันก็ติดหูเข้าให้แล้ว เพราะฉะนั้นงานนี้บอกเลยว่าปังแบบสุดๆ ไม่ว่าจะเป็นงานด้านเพลง หรือว่างานแฟชั่น รวมไปถึงงานการแสดง ซึ่งก็ต้องรอชมกันเลยกับ White Lotus ทุกอย่างมันช่างลงตัวจริงๆ พอเป็นลิซ่าคนนี้ อย่าลืมกดติดตามช่อง TakeKpop จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่จะมาให้ชมกันในเร็ววันนี้ ตอนนี้ทางด้าน เด็กเคป๊อปขอตัวลาไปก่อน สวัสดีจ้า